วันนี้คือผมก็อยู่ที่หน้าอนามัยแม่เวยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คือผมกำลังจะไปที่แม่ต้านนะครับผมไปหาพี่สาวนะครับผมคือ พอดีว่าแบบ พี่สาวกำลังจะไปคลอดลูกนะครับผมก็เลยต้องเข้าไปเยี่ยมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงคือกะว่าจะไปพรุ่งนี้นะครับผมแต่ว่า <coughs> พี่เขยผมอ่ะให้เอารถของพี่เขยไปนะครับผมเอาไปไว้ที่โน่นนะครับผมเผื่อออกไปข้างนอกไปซื้อกับพุงกับข้าวนะครับผมมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผม เราก็มาถึงแล้วนะครับผมที่โรงพยาบาล ท่าสองยางนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็คือพี่สาวของผมนี่ได้เข้าไปนอนข้างในแล้วครับผม เขาไม่ให้ญาติพี่น้องเข้าไปเยี่ยมนะครับผมก็เลย ผมต้องไปหาที่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองไปหาที่นอนแถวแถวแม่ต้านนี่ครับผมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าผมจะหาที่พักเจอหรือเปล่านะครับผมคืนนี้นะครับผมถ้าไม่เจอก็ น่าจะได้นอนกลางสนามนี่แหละนะ เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ คนนอนนะเขาจะให้เฉพาะ คนไข้หรือว่าคนที่จะคลอดลูกประมาณนี้นะครับผม <coughs> โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผมว่าเราจะได้พักที่ไหนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ <laughs> หาที่พักเจอแล้วนะครับผมคือ อันเนี้ยคือรีสอร์ทไม่ใช่รีสอร์ทนั่นแหละที่แม่ต้านนะครับผมคือห้องเนี้ยไม่มีใครได้เข้ามาพักเลยนะครับผมได้ถามกับลุงแล้วคือผมรู้จักกับลุงไง ลุงเขาบอกว่าห้องนี้นี่ตั้งแต่ที่มีโรคน่ะ ไม่มีใครเข้ามาเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับ หน้าห้องลุงอ่ะ ลุงก็เลยไม่ให้ใครเข้ามาพักนะผมแต่ว่าผมนี่นะ <laughs> ดีใจมากๆเลยเดี๋ยวมาดูนี้ โอ้โหสะอาดมากเลย ห้องน้ำครับผม ไม่เคยเข้าแบบ พื้นที่หรูๆอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือน่าจะครั้งที่สองครั้งที่สามเลย <laughs> ไม่ใช่ตัว ก็มีครบนะครับผมส่วน ห้องนี้มีสองผืนนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะให้พี่เขยผมหนึ่งผืนนะครับผมแล้วก็ผมก็จะห่มกับนี่มือกล้องนะครับผมนี่คือพี่เขยนะครับผมคืออยู่ที่นู่นนี่ไม่มีที่นอนให้นอนนะครับผมก็เลยแบบสงสารนะคือนอนที่นู่นอ่ะมันต้องนอนข้างนอกอ่ะมันไม่มีมุ้งแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรอ่ะไม่มีผ้าห่มด้วยมันต้องนอนอย่างนั้นอ่ะทรมานนะครับผมก็เลยให้พี่เขยอ่ะมานี่มานอนที่นี่ดีกว่านะครับผมสบายกว่ามีแอร์ด้วยโอ้โห อยู่บ้านไม่มีแอร์นะครับผมแต่อยู่ที่นี่มีแอร์นะครับผมถ้าอยู่บ้านนี่มีแอร์ธรรมชาติเนี่ยทุกคนนะครับ ส่วนแม็กซ์นี่ใช้ ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะครับผมอย่าใช้ซ้ำนะครับผม มันไม่ดีนะครับผม โอ้โหมีอันนี้ก็คือไฟฉุกเฉินใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นไฟฉุกเฉินนะ ถ้าสมมติว่าไฟดับเนี่ยโอ้ <laughs> ไม่ติด ไม่มีไฟแล้ว ผมนึกว่าเป็นไฟฉุกเฉินนะครับผมโอเค ทุกคน สำหรับคืนนี้นะครับผมก็จะพักที่นี่นะครับผม พรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็จะ เข้าไปหาพี่สาวนะครับผมเดี๋ยวเข้าไป เที่ยวหาพี่สาวนะครับผม เดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้นะครับผมเราจะเข้าไปหาพี่สาวกันนะครับผม สำหรับคืนนี้ขอให้ฝันดีนะครับทุกคนครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้นี่ตื่นสายมากนะครับผมประมาณตอนนี้คือเวลา 10 โมงนะครับผมคือออกจากห้องไม่รู้ว่าเขาจะปรับเพิ่มหรือเปล่า <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยว
ไม่ต้องปีแล้วละมันต้องปี
เพิ่งปิด คือ <coughs> เราจะเข้าไปหาพี่สาวกันนะครับผมวันนี้เมื่อคืนเรามาดึกไปหน่อยนะครับผมเพราะว่า ผมเดินทางไกลไงไปสบเมยด้วยแล้วก็กลับไปถึงบ้านแล้วก็ไปเอารถคันหนึ่งแล้วก็ขึ้นมานะครับผมมันจะมาดึกหน่อยครับ ปกติเนี่ยถ้าผมมาเนี่ยถ้ามาดึกหน่อยผมก็จะมาชอบ
อันนี้โทรมาจากไหนคะ
คุณแม่เวย
แม่ผม
คุณแม่เวย เลิกกิจโคเนี่ย โอ้กิจโคให้เราเห็นเหรอ
จะทำ
โอเคตอนนี้ก็คือลุงเมื่อวานนะครับผมที่ผม <coughs> เข้ามาก็คืออยู่ที่ลุงอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้คือลุงไม่อยู่ลุงกลับบ้านแล้วนะครับผมลุงน่าจะกลับไปพักผ่อนนะครับผมคือเปลี่ยนกันนะครับผมกลางวันก็จะมีป้าๆนะครับผม กลางคืนก็น่าจะมีลุง
มาออกไปพ่อตัวก็ได้นะไม่เป็นไร
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โรงพยาบาลกันนะครับผมไปดูพี่สาวกันว่าคลอดหรือยังครับผมไปดูกัน
อยู่โรงเรียนมันก็ อยู่ ตามแนว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าพี่สาวจะคลอดวันไหนนะครับผมพี่สาวอยู่ทางนี้ พี่สาวอยู่ทางนี้ครับผม โอเคนะทุกคนก็ ไม่รู้ว่าพี่สาวจะคลอดลูกวันไหนนะครับผมก็ รอลุ้นครับผมลุ้น ว่าจะคลอดวันไหนนะครับผม ในโรงพยาบาลนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับผมคนเยอะมาก แต่ไม่เยอะเท่าแต่ก่อนนะผมแต่ก่อนนี่คนเยอะมากแต่ตอนนี้ก็คือลดน้อยลงแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมก็แค่มาเที่ยวหาพี่สาวนะผม <coughs> คือ พี่สาวยังไม่คลอดลูกครับผมก็วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวกลับไปดู งานทางบ้านดีกว่าครับผม ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เสียตังค์ <laughs> เสียตังค์เนี่ย ส่วนพี่เขยนี่ไม่รู้นะครับผมว่าจะกลับหรือเปล่า <coughs> เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ